โอเคสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับนะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเฮาสิไปที่ชุดหลัก10กับหลักหน่วยบนในชุดนี้นะครับ มีเลขอยู่ทั้งหมดนี่6ตัวนะครับ หลัก10 6ตัวหลักหน่วย6ตัวนะครับ จับคู่กันจะได้36คู่นะครับ ในชุดนี้เนาะก็คือหลัก10กับหลักหน่วย ในเลขชุดนี้นะครับเฮาได้นำเสนอเพื่อนๆในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาเราได้นำเสนอให้เพื่อนๆไปที่เรียบร้อยนะครับ เลขชุดนี้เดินมา 21 งวดนะครับเนาะในงวดต่อไปเป็นงวดที่ 22 นะครับ22เนาะนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับ จับคู่กันมาแบบนี้เลยนะครับจับคู่กันมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ5 6 5นะครับ6 2 4 4แบบนี้นะครับ จับคู่กันมาแบบนี้ นะครับ ในเลขชุดนี้ นี่ครับ ในงวดล่าสุดนี่นะครับนี่นะครับงวดล่าสุดนี่ เลขชุดนี้นะครับ จะไม่เหมือนใครนะครับ ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะครับ ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะ ได้ไปที่หลัก10ได้2 3 4 5 6 7หลักหน่วยได้0 1 2 3 4 5 6ตัวก็มาที่5 2 5 2นะครับ52เนาะ นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลมาแล้วได้ตัวเก่าทั้งหลัก10หลักหน่วยได้ตัวเดิม เดี๋ยวเราสิไปประมวลผลพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ ในงวดนี้นะครับ นี่ก็คือ สูตรนะครับ ในชุดนี้ได้นำเสนอเพื่อนๆในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ในชุดนี้นะครับ นะ แล้วก็นะครับ ในหลัก10เนี่ยนะครับ ประมวลผลนะครับก็คือตำแหน่ง สูตรข้างบนนี้เป็นหลัก10นะครับสูตรข้างใต้เป็นหลักหน่วยเดินเลี่ยงแต้มไป6ตัว นะครับ ในชุดนี้ก็เดินแบบนี้นะครับ นี่ครับเนาะ นี่นะครับก็จะเดินแบบนี้ตัวนี้ก็จะได้2 3 4 5 6 7ตัวนี้1 2 3 4 5 6ก็จะมา4 6นะครับ2 4 6ก็มาที่คู่4 6นะครับงวดต่อมานี่นะครับ ก็จะมาที่2 4ก็มาที่คู่2 4 2 4นะครับ งวดต่อมานะครับ ล่าสุดนี่นะครับ8 5 2ก็มาที่52นะครับ52นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ การประมวลผลนะครับใช้หลักพัน3ครั้ง1 3ครั้งก็ได้3หลักร้อยครั้งที่1เลข5หลัก10ครั้งที่1เลข2 3ครั้งเป็น6หลักหน่วยครั้งที่2เลข2แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่4เลข2บวก4คงที่ บวกกันเลย3บวก5เป็น8บวก6เป็น4 4บวก2เป็น6บวก2เป็น8 8บวก4ได้2เดินไป6ตัว2 3 4 5 6 7ตัวนี้นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับ ใช้หลัก10บนคือเลข5หลักหน่วยบนคือเลข2 2ครั้งเป็น4หลัก10ล่างเลข5หลักร้อยครั้งที่2 2ครั้งเลข1 2ครั้งเลข2 10ครั้งที่3เลข9 2ครั้งเป็น8หน่วยครั้งที่4เลข2บวก4เหมือนกันคงที่ นะครับ บวกกันมาได้นะครับ4บวก5เป็น9 9บวก5เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก8 6บวก8เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก4คงที่ได้0นับไป5ตัว0 1 2 3 4 5ไม่มี8ในชุดนี้ไม่มี8นะครับไม่มี8แล้วก็ไม่มี9ในชุดนี้ไม่มี8ไม่มี9นะครับ ก็คือเป็นสูตรที่เด่นดีนะครับเลขเรียงแต้มเนี่ยเราค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ ค่อนข้างจะมั่นใจในเลขเรียงแต้มนะครับ นี่ครับเนาะตัวนี้นะครับ ในชุดนี้ ถ้าเราจะไปเทียบกับหลักสิบหลักหน่วยสูตรหลักของเรานะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับสูตรหลักของเราเนาะ ถ้าเราเอาไปเทียบกับสูตรหลักของเรานะครับจะเป็นแบบไหนนะครับ สูตรหลักของเรานะครับก็คือเป็นเลขที่ชนมานะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ10บนหน่วยบนนะครับ เราจะไปดูหลักสิบหลักหน่วยบนนี่ครับ ก็คือหลักสิบหลักหน่วยก็จะเป็นตัวนี้ นี่คือหลักสิบ 9 5 6 8หลักสิบ9 5 6 8นะครับ หลักหน่วย1 4 5 7นะครับ นี่ก็คือหลักสิบหลักหน่วยตัวที่ชนมานะครับเลขชุดนี้จับคู่กันจะได้16คู่ ถ้าเอาตัวนี้มาเทียบนะครับ ถ้าเราตัวนี้มาเทียบ หลักสิบหลักหน่วยตัวนี้ก็คือ2 3 4 5 6 7กับ0 1 2 3 4 5เอาเทียบลองดูนะครับ2 3 4 5 6 7ตัวนี้เนาะ2 3 4 5 6 7นะ แล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วย 0 1 2 3 4 5ตัวนี้6ตัว นะครับสูตร6ตัวนะสูตรนี้นะครับ อ้าวจะเป็นเจ้ามือซื้ออื่นได้หรือไม่นะครับสูตรนี้นะครับเนาะมาตรฐานนะครับ ถ้าตัวที่ชนนะครับก็จะชนไปที่5แล้วก็6หลัก10นะครับชน2ตัวหลักหน่วยชน1แล้วก็ชน4แล้วก็ชน5นะครับ ตัวนี้ได้5กับ6ตัวนี้ได้1 4 5นะครับถ้าจับคู่กันก็จะได้เป็น5 1ครับ5 4 55แล้วก็61 64 65 6คู่ชุด นะครับ สูตรนี้นะครับเนาะเลขสวยนะเลขสวยเลยนะเพราะว่าเลขมันจะมาในโซนเก่ากันนะในงวดที่ผ่านมาออก52นะครับงวดนี้ก็อยู่ในโซนเก่า2 3 4 5 6 7ตัวนี้ก็นะครับ หลัก10ในงวดที่ผ่านมานะครับ5ตัวเดิมนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็เป็น6ตัวนี้นะครับ2งวดที่ผ่านมา52นะครับงวดนี้0 1 2 3ก็อยู่ในโซนเดิมนะครับ มา2นี่ก็ไม่เคลื่อนไปไกลนะครับไม่เคลื่อนไปไกล นะครับ ก็อยู่ในตัวนั้นแต่ว่านะครับในงวดที่ผ่านมานั้นมันก็ได้ตัวนี้ งวดที่ผ่านมาก็ได้ตัวนี้หลัก10ก็ได้ตัวเดิมหลักหน่วยก็ได้ตัวเดิมเพราะฉะนั้นเลขนะครับ6คู่ คู่นี้ นะครับถ้าเขาเอาแต้มรวมมาจับนะครับ แต้มรวมนะครับแต้มรวมจะได้ตัวนี้นะแต้มรวม นะ6 9 7 3 4ตัวนะครับ7 9 3 6 7 9 3 6ชน3สูตรนะครับ ชน3สูตรเนาะ นะครับ7 9 3 6 2สูตรนี่ชนนะครับ7 9 3 6นะครับ ชนไป4ตัวนะครับชน4ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเอาทั้งหมด3สูตรจะชน2ตัวก็คือ6กับ9นะ6กับ9 2ตัวนะครับ6กับ9 2ตัว2ตัวรองก็7กับ3นะครับ6กับ9นะครับ6กับ9ในตัวที่เป็นตัวเด่นนะครับ แต้มรวม2ตัวบนนะครับ6 9 7 3นี่คือแต้มรวมนะครับ ถ้า6 9 7 3นะครับ5 1ก็เข้าแต้ม6 5 4ก็เข้าแต้ม9แต้ม0ไม่มี6 1ก็เข้าแต้ม7นะครับ6 4แต้ม0ไม่มี6 5แต้ม1ไม่มี5 1 6 1 5 4เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนะครับเลขจะไปที่5 1กับ6 1 2ตัวนี้มากกว่า5 4ครับ ตัวที่เข้าแต้มนะครับได้มาทั้งหมด6ชุด6คู่นะครับ นี่ก็คือ2ตัวบนนะครับในสูตรนี้เดินดีมาก นะครับ สูตรนี้เดินดีมากนะครับ ชนทั้ง4ตัวเลย1 4 5 1 4 5นะครับตัวนี้1 4 5นะครับ ในงวดนี้คาดว่านะครับเลขหลักหน่วยจะเป็นเลข5นะครับ หลัก10นี่นะครับเนาะเป็นได้ทั้ง เลข5แต่เลข5นะ5 5นี่เบิ้ล คู่เบิ้ลก็ยากอยู่นะครับแต่ความน่าจะเป็นมากกว่าก็คือ6นะครับ ก็จะเป็น6 5นะครับ 65ตัวนี้นะครับมีความน่าจะเป็นมากที่สุด65ครับ ถ้าเป็น61นะครับ เลข1นี้ก็ติดดับทุกหลักนะครับ เลข1ติดดับทุกหลักนะครับในงวดนี้ เลข1ติดดับทุกหลักนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในแต้มตัวนี้นะครับเนาะ นะครับถ้าตัวที่มันมีเลข5อยู่ในหลักหน่วยนั้นก็ไม่ติดแต้มเลยนะไม่ติดแต้ม ตัวนี้นะครับไม่ติดแต้ม นะครับ ถ้าตัวที่จะมีเลข5เข้าแต้มได้นะครับก็จะเป็น5นะครับก็จะเป็น2นะครับ2 5นี่2 5นี่7แต้ม3 5 8แต้มอะไร4 5ก็จะเป็น9แต้ม นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับแค่นี้สำหรับในชุดนี้บางทีดับไม่อยู่อาจจะเป็น51หรือ61หรือจะเป็น54หรือ64นะ ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับเลขในชุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดินดีมากนะครับไม่มีสะดุดเลยแม้แต่งวดเดียวนะครับเดินมาทั้งหมด21งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่22นะครับสำหรับในชุดนี้ มันเป็นเลขหลายตัวนี่มันหลุดยาก ยากมากที่มันจะหลุดนะครับชุดนี้นะครับเดินมาทั้งหมด21งวด งวดนี้เป็นงวดที่22นะครับ ในชุดนี้เนาะถ้า8ไม่มาก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือนะครับ เพื่อว่าเพื่อนๆเพื่อนจีมัก นะครับบางคนก็ไม่ชอบ8นะครับเพราะว่าเราโดนถล่มคอมเมนต์มาแล้วก็คือในเลขชุดนี้ของเรางวดนี้ก็ไม่มาอีกแล้วนะครับ พอ FC เพื่อนคอมเมนต์มาว่าเลขชุดนี้ไม่มาไม่ถูกไม่เข้านะครับ ในชุดนี้ แต่ว่าสูตรที่เขาในงวดที่ผ่านมาก็คือชุดนี้ ชุดนี้เข้าตัวโต๊ดนะครับชุดนี้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย110หน่วยประกอบกันแล้วเข้าคู่โต๊ดในงวดที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่คู่โต๊ดในงวดที่ผ่านมาก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยชุดนี้นะครับ110หน่วย110หน่วยนะครับเอามาจับคู่กันแล้วมาที่ชุดนี้นะครับ528 258นะครับ สำหรับในชุดนี้เลขออกไปที่852นะครับเอานะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับเนาะ นะครับเลขตัวนี้ก็ถือว่าลงต่ำมากเลยก็คือมาถึงเลข1เลยนะครับ5161 5161นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะอีกสูตรหนึ่งถ้าจับคู่กันจะได้36คู่ชุดนี้นะครับสวยนะน่าลงทุนน่าลงทุนนะครับ ชุดที่น่าลงทุนก็คือชุดนี้ นะครับจับคู่กัน36คู่วางบนนะครับ ถ้าจับแต้มนะครับจับ36คู่จับแต้มก็คงจะไม่ได้เยอะนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแม่เสียวเพียงสมีเนาะในชุดนี้นะครับเดินมาทั้งหมด21งวดงวดนี้เป็นงวดที่22นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ